โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส บี ที่เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็น ไอ ดี พลังเกือบ สี่สิบ ล้านเติมหนักแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ไอ ดี นี้มีมีอะไรบ้างนะครับอ่าเริ่มที่พลังนะครับอยู่ที่เกือบ สี่สิบ ล้านนะเลเวล หนึ่งร้อยสิบแปด อันดับรัฐประลอง สามสิบห้า และกรอบเป็นกรอบหมูแบบหล่อเท่แบบนี้เลยนะครับ อันดับพลังอยู่ หกสิบสอง ผ่านด่าน สามสิบแปด ตัวละครสุดแกร่ง แปดสิบหก กิวอันดับที่ เก้า ครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ Plus นะครับ ก็ชื่นชมตัวตัวแดงไปก่อนนะ อ่าโซนิกราชาทะเลลึก ทัตสึมากิพุริพุริซันเนอร์ใต้ดิน ดาร์กชาย แทงทอปมาสเตอร์ คาบุโตะเด็ก เมลซากาดโบลอส นะครับผม คิงนะ อ่า เกริว วัคซีน โกลิบาส อะตอมิก ซอมบี้ กาโร่ โกคิสึ เกโลเกโล ยุง ทัตสึมากิ ปู่บอมโซนิกร่างสองเกวิน เฮลเฟม จักรพรรดิเด็ก เอส เอส อาร์ พัท ด้วง เอส เอส อาร์ พัท กระบองเหล็ก เอส อาร์ พัท เกริว เอส อาร์ พัท นะครับ ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ พัท กระบอง กระบองเหล็กอะไรล่ะ อะตอมิก เอส เอส อาร์ พัท นะครับ กระบองเหล็กธรรมดา ปู่แฟง อัศวินขับเคลื่อน โจเซ่ ปิดท้ายด้วยฟูบุกิ โอ้โห ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะเลยการใช้คำนี้ เยอะจริงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่าว่ามีอะไรต่อนะครับสำหรับของดอง ของดองก็มีตั๋วดำ ยี่สิบหก ใบนะครับ เอ้ย ไอเทมปลุกตื่นปีศาจมีสี่อ่า แล้วก็ฮีโร่มีสามของดองตรงนี้ถือว่าเยอะนะ ถ้าไม่มองตั๋วนะ แต่ตรงนี้ให้มาเยอะอยู่ ต่อไปเป็นของตัวละครนะครับ ด้วงเป็น ห้า ดาวม่วงนะครับ ก็อาวุธ สาม ดาวตาอยู่ที่ หก ดาวนะครับ อ่า เป็น เอช พี อัศวิน อะตอมิกอาวุธ สาม ดาวตาอยู่ที่ ห้า ดาวนะครับ อัพได้ด้วยนะ อ่ะ ขออัพไปเลยแล้วกัน อะตอมิกเราจะได้หนาขึ้นมาหน่อย นิดนึง เฮ้ย โอ้โห ถ้าอัพตรงนี้ได้เยอะกว่านี้ก็ดี พลังเกือบ สี่สิบ ล้านใกล้ขึ้นมาทุกที อ่ะจักรพรรดิเด็กไอเทมสองตาสี่ เกริวไอเทมสองตาสามนะครับ โซนิกนะครับผมไอเทมสามตาสี่อยากดูความเร็วกันแน่ใช่ไหมครับ อ่าก็ความเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ โอ้โห ของเป็นสีแดงทั้งนั้นเลย การ์ด buff speed อยู่ที่สามแถวด้วย มียุงนะครับ ไอเทมสองตาสี่ กระบองเหล็กซิลเวอร์แฟงเกวินอาวุธสามดาวนะ ทัตสึมากิ อ่ะโอเค บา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 ซอมบี้ น่าจะหมดยัง โอเค น่าจะหมดแล้ว อุ้ม costume กาโร่กับ costume ทัตสึมากิ ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ จบยังมีอัศวินกับเพื่อนโอเคจบจบจบ อ่ะเดี๋ยวเราไปเขตอะไรที่สิ้นสุดดีกว่าครับ อ้าวกรรมวันนี้วันอาทิตย์นะลืมไปเลยงั้นเดี๋ยวเราไป พี วี พี ดูป่ะ สู้กันนานแน่นอนครับ อ่ะต่อให้แพ้หรือชนะแต่ว่าสู้กันนานยับนะ อ่ะผมจะสู้กับคนที่อันดับต่ำกว่าเราแต่พลังเยอะกว่าเราป่ะ อ่ะผมเชื่อใจทีมผมอ่ะ หวังว่าจะชนะแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคมาขอปล่อย ออโต้ไปครับอ่ะตามสูตรนี้เลย เปิดมาโซนิกครับผมฝังสี่เงาไปก่อน ชิบชับชิบชับใส่ด้วงนะอือหือ เกลวินเตะไปอ่ะโดนสะท้อนอีกทั้งทีมเรา โอ้โหโซนิกติดโล่อมตะแล้วก็ไปครับผมย่อยยับในดาบเดียว เป็นไงติดโล่อมตะกันระนาวครับย่อยยับในดาบเดียวซ้ำไปอีกทีอาวุธสามดาวต้องอย่างนี้ครับผมหล่อเท่หล่อเท่ไปเลย เกลวินเตะไปครับผมคอสตันกระบองเหล็กก็ยังดีนะ อ่าเกลวินเตะวายุสลาตันจะตันใคร อาวุธสามดาวขนาดนี้เป็นไงตันไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห ไอพลาสติกของกระบองเหล็กนะอ่า โดนคำสาปไปติดกระหน่ำแดงครับผม ดวงเราต้องจัดการแล้วตอนนี้ไปด้วงไปครับระบำข้างพินาศครับ ตุ้ม ติดโล่อมตะพร้อมกับนอนหลับไปหนึ่งรอบครับสำหรับกระบองเหล็กอะตอมิกของเขาก็มาเหมือนกันย่อยยับในดาบเดียว ติดไม่ย่อท้อรัวๆครับอ่า แล้วก็ฟันข้างบนอีกเบาได้เบานะครับสำหรับอะตอมิก อ่าไปครับระบำข้างพินาศโดนสวนไปนะ ตุ้มเป็นไง โอ้โหยังเหลือเลือดเยอะอยู่นะเนี่ย เกริวของเขาอันติมาบ้างครับ อ่าโอเคยุงตียุงเอาเต็มที่ครับผมยุงเราเป็นโล่อมตะอยู่แล้วนะระบำข้างพินาศใส่ตัวโล่อมตะไป แน่นอนว่าจะไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้น อ่าโดนคำสาปไปครับ เอ้ยสวยงามยุงตีแต่ไม่ตายน่าเสียดายไม่ติดโล่อมตะอ่ะต้องใช้คำนี้ครับผมแต่วายุสลัตันของเกลวินมา อ่าสตันเราไป สามตัวเลย โอ้โห ด้วงระบำข้างพินาศครับผม สู้ๆแล้วกันนะครับอย่างน้อยอะตอมิกเราก็ไม่โดนตันนะ มาแล้วครับพายุป่าเถื่อน โอ้โหโดนถอนไปโดนถอนไป ยุงตีด้วงอีกเอาดิ อือหือเกลิวตาย เป็นไงเกลิวของเขาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่รอบที่สองครับ โซนิกฝังสี่เงาใส่ด้วงไปครับ เอาด้วงเอาติดโล่มาตะ เลือดเหลือน้อยตั้งแต่ตอนไหนเออผมไม่ได้สังเกตด้วงเลยนะว่า เลือดมันเหลือน้อยตั้งแต่ตอนไหนอะไม่ได้สังเกตจริงๆอาย่อยยับในดาบเดียวครับผม แล้วก็ซ้ำไปอีกทีครับย่อยยับในดาบเดียวอีกที อายุงไล่ตีตัวโรอมตะน่าจะตีอะตอมิกบ้างนะครับกระบองลงไปนอนอีกทีครับผม อ่ะเกลวินเตะ โอเคถึงจะไม่เข้าก็เถอะ อ่ะเกลวินเตะไปอีกที ต่างคนต่างเตะอะตอมิกนะครับ อ่ะเกลวินเตะอะตอมิกเกลวินเขาก็เตะอะตอมิกเราอย่าไปกลัวครับผมอ่ะ มาแล้วครับย่อยยับในดาบเดียวอีกแล้ว จุบชับจุบชับติดโรอมตะรัวๆครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลย ทำไมไม่ฟันด้วงเราล่ะ จะให้ด้วงเราอึดไปไหน อ่ายุงตีธรรมดาไปเหมือนเดิมครับ เกลวินเตะวายุสลาตันตันใครอีกอะ เฮ้ยด้วงเราไม่โดนตันนะครับ อ่าถือว่าดีในรอบต่อไปด้วงระบำข้างพินาศใส่ตัวร่วงอมตะเรา โอเคบอกเลยว่าไม่กลัวนะครับ อือหือ รอบสามยังยังครับผมกระบองเหล็กฟื้นมา พร้อมกับพายุป่าเถื่อน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุน หมุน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 โอเคอ่ะหืมเก็บไปสองตัวด้วงโดนถอนไปครับผมสำหรับทีมของเขาอ่ะไปครับย่อยยับในดาบเดียว เป็นไง หืม แล้วก็ย่อยยับในดาบเดียวอีกที เป็นไงล่ะเพื่อน เจ็บอะดีเจ็บอะดีเรานี่แหละครับ เควินเตะไปนะ ต่างคนต่างเตะก็เหมือนเดิมเลย รอบนี้ด้วงเราได้ระบำข้างพินาศครับ ไปครับระบำข้างพินาศตู้ม อ่าติดโรอมตะสักทีนะครับสำหรับ อะตอมิกนะอ่าย่อยยับในดาบเดียวโดนถอนนะครับ โอ้ยแรงนะเนี่ยย่อยยับในดาบเดียว แรงจัดๆอ่ะ อ่ะไปครับระบำข้างพินาศ ผมว่าต้องเก็บอะตอมิกก่อนอ่ะจะดีมากเลย อ่ะด้วงระบำข้างพินาศใส่ด้วงของเรา ตูม อ่ะไปเราก็ระบำข้างพินาศไปใส่เขาเหมือนกันครับ ถือว่าตึงมือพอสมควรกระบองเหล็กฟื้นมาปั่น พายุป่าเถื่อนไม่ไหม้ครับผมไม่มีพลังงานใช้ เข้าสู่รอบที่สี่ครับไปครับย่อยยับในดาบเดียว ตายครับผมแล้วก็ซ้ำไปอีกทีครับย่อยยับในดาบเดียว อือเป็นไงติดไม่ย่อท้อแล้วก็ติดโรคอมตะ อาต่างคนต่างติดเตะวายุสลาตันครับ เสียดายไม่มีสตันแล้ว อาเตะไปครับผม อาระบำข้างพีหน้าต่างคนต่างติดโรคอมตะครับ ก็ต้องมาวัดกึ่นกันแล้วว่าจะเป็นยังไงไม่ได้รับโล่ด้วยว่าเหลือเท่าไหร่ ย่อยยับในดาบเดียวอือหือเอาดีเอาดี ซ้ำอีกทีก็เหมือนเดิมครับผม ซ้ำอีกทีก็เหมือนเดิม อ่าด้วงระบำข้ามพินาศไปอันนี้คือรอบเดียวนะทุกคน นี่คือรอบเดียวนะครับกินเวลานานมาก แป๊บเดียวผมอัดไปเกือบสิบนาทีแล้วเหรอเฮ้ย ของจริง อ่ะต่างคนต่างระบำครับตอนนี้อ่ะ ตุ้ม อ่ะไปครับผมย่อยยับในดาบเดียวอีกอ่ะ ติดโรคอมตะรัวๆแล้วก็ย่อยยับในดาบเดียวอีกที โอ้โหตึงเกิน ครั้งนี้ผมกลัวละ อาเตวยุสลาตันของเกียววิน ไอ้สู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 ้อะตอมิกตายสักที อะด้วงระบำข้ามพินาศไปตายไหมอะตอมิก ถ้าอะตอมิกตายนี่ผมโล่งเลยนะ โอ้โหยังไม่ยอมตายอ่ะย่อยยับในดาบเดียว เอาดีเกียววินเราตายครับย่อยยับในดาบเดียว ไม่กลัวหรอกอะ ด้วงระบำข้างพินาศสวนกลับไป เฮ้ยตึงอะ ตึง ยังไม่ยอมตายครับผมด้วงระบำข้างพินาศมา โอ้โห นี่แหละสี่สิบล้าน vs สี่สิบล้านก็ว่าได้นะเนี่ย อือหือ อ่าตึงจริงๆอ่ะรอบที่หกแล้วนะครับอะตอมิกไปครับผมย่อยยับในดาบเดียว เรียบร้อยครับผมเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ ด้วงลงไปนอนกับพื้นแล้ว อือหือสูสีมาก สูสีมากอะเอาดิ ย่อยยับในดาบเดียว ด้วงเราก็ยังยืนสู้อะ เอาดิเฮ้ยแต่อะตอมิกทำไมมันหนาจังอะ หนาจะจัด ปกติด้วงจะเป็นตัวสุดท้ายไม่ก็กระบองเหล็กนะแต่อันนี้เป็นอะตอมิกเฉยเลย อ่ารอบที่เจ็ดครับผม ไปอ่ะระบำข้างพินาศ ตูม โอ้โหยังไม่จบ ย่อยยับในดาบเดียวอีกที แล้วก็เอ้า ตายคู่ครับผมมองว่าครั้งนี้มันเสมอแล้วกัน อ่ะให้เสมอไปนะครับ โอ้โหสู้กันตั้งนานสุดท้ายเสมอ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้า ไอ ดี นี้ออกยากก็อยากจะเอามา stream อยู่นะ แต่ว่าก็ต้องดูเวลาก่อนนะครับ สุด สามพันห้าร้อย บาทใครอยากได้สุดๆกินเกียนแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาเลยครับโอเคครับขอบคุณครับ